พูดถึงกรุงปักกิ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงเมืองหลวงเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก มากกว่า 3,000 ปีเลยทีเดียว เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยพระราชวังอันโออา กำแพงเมืองที่ยิ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตา แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความสวยงาม หรือความรุ่งโรจน์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ซุกซ่อนอยู่ในเงามืด เป็นตำนานที่คนเฒ่าคนแก่ เขาเล่าต่อๆกันมา รุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนไม่ยอมไปไหน เอาละครับ เราจะมาดำดิ่งสู่ตำนานที่ซ่อนอยู่ในเงามืดเหล่านี้กัน เรามาเริ่มกันที่แรกเลยครับ กับคฤหาสน์ต้องคำสาปที่ซึ่งความงดงามเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยเรื่องราวของความเศร้า และสถานที่แรกที่เราจะไปเยือน โอ้โห ได้รับฉายาว่าเป็นบ้านผีสิงอันดับหนึ่งของจีนเลยทีเดียว นั่นก็คือคฤหาสน์ร้างที่ชื่อว่า ชาวเน่ยหมายเลข 81 ครับ ตำนานของที่นี่มันเริ่มมาจากโศกนาฏกรรมครับ ว่ากันว่ามีผู้หญิงชาวตะวันตกคนหนึ่งเธอมาฆ่าตัวตายในคฤหาสน์สีเทาหลังนี้เพราะว่าอกหัก แล้วนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนออกมาตอนกลางคืน บางคนถึงก็บอกว่าเห็นร่างผู้หญิงชุดขาวปรากฏตัวแวบๆอยู่ที่หน้าต่างชั้นสอง โอ้โห ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมชาวบ้านแถวนั้น ถึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ที่นี่เลย หลังจากที่ตะวันตกดินไปแล้ว แต่เรื่องเศร้าๆแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในบ้านร้างนะครับ แม้แต่วังที่สวยงามอลังการอย่างวังกง ก็มีสองด้านที่ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลย คือตอนกลางวันเนี่ยวังนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยมากๆ ใครๆก็ไปเที่ยวกัน แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นบ้านของความเศร้า ความทุกข์ที่ยังไม่เคยได้ปลดปล่อยออกมา คือมีคนเล่าว่าเคยเห็นวิญญาณผู้หญิงใส่ชุดขาวเดินไปเดินมาอยู่ตามโถงทางเดิน แล้วก็ยังมีเสียงสะอื้นของผู้เป็นแม่ที่สูญเสียลูกชายไป ดังก้องอยู่ในวังแห่งนี้ตลอดเวลา ที่นี่เลยกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ความสวยงามกับความเศร้าเคล้าความหลอนอยู่ด้วยกันอย่างแยกไม่ออกเลยล่ะครับ เอาละครับจากคฤหาสน์หลังใหญ่ เราย้ายมาที่ตรอกซอกซอยแคบๆของปักกิ่งโบราณกันบ้าง ที่คนท้องถิ่นเขาเรียกกันว่าหูทง ที่ที่ความน่ากลัวเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่แทบจะทุกมุมมืดเลย ตรอกแรกที่เราจะไปดูกันก็คือตรงเหมียนว่าหูท่ง คือถ้ามองเผินๆก็เหมือนตรอกธรรมดาธรรมดาที่นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปมา แต่เบื้องหลังของมันเนี่ยมืดมนกว่าที่คิดเยอะครับ เพราะว่าที่นี่เคยเป็นลานประหารมาก่อน และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคำสาปทั้งหมด เขาเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของทหารเป็นร้อยๆนายที่โดนประหารชีวิตที่นี่ ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ มีเรื่องเล่าว่าไม่ว่าใครก็ตามที่คิดจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านร้างในตรอกนี้ สุดท้ายก็มักจะเจอกับเรื่องร้ายๆโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนตอนนี้ไม่มีใครกล้าไปอยู่แล้วครับ จากเรื่องวิญญาณนับร้อย ทีนี้เรามาดูเรื่องของวิญญาณแค่ตนเดียวบ้าง ในตรอกถัดไปที่ชื่อว่าสือหูหูท่ง หรือว่าตรอกเสือหิน ที่นี่มีตำนานเล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกของคนลากรถคนหนึ่งครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า คนลากรถคนนี้ไปรับผู้โดยสารคนหนึ่งมาในย่านนี้ แต่พอไปส่งถึงที่หมาย อ้าว ปรากฏว่าผู้โดยสารหายตัวไปแล้วครับ หายไปแบบไร้ร่องรอย ทิ้งไว้แค่ขนนกยูงอันหนึ่งที่ลอยเคว้งอยู่ในอากาศ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนั้นเขาเชื่อกันว่า นั่นคือวิญญาณของขุนนางชั้นสูงในราชวงศ์เก่าที่ล่มสลายไปแล้ว และตรอกแห่งนี้ก็คือเส้นทางที่วิญญาณของเขายังคงใช้สัญจรอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากเรื่องวิญญาณที่ไม่มีใครรู้จัก มาสู่ตำนานของวิญญาณที่ทรงพลังมากๆดวงหนึ่ง ซึ่งผูกพันอยู่กับบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์เลย นี่คือเรื่องราวของนายพลหยวนครับ ท่านเป็นขุนศึกผู้ภักดีที่รับใช้บ้านเมืองอย่างสุดความสามารถจริง ๆ แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก ท่านกลับถูกใส่ร้ายป้ายสี ว่าเป็นกบฏ แล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างไม่ยุติธรรม แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือที่สุสานของท่านในย่านชงเหวิน มีคนมากมายเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าของทหารเดินตรวจตราในตอนกลางคืน ได้ยินเสียงชุดเกราะกระทบกันเบาๆ บางครั้งก็เห็นเป็นเงาของทหารในชุดเกราะปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์ หลายคนเลยเชื่อว่าดวงวิญญาณของนายพลหยวน ยังคงทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องกรุงปักกิ่งอยู่ ไม่เคยจากไปไหน และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายสุดท้าย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าโด่งดังและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือพระราชวังต้องห้าม ที่แห่งนี้เนี่ยนะครับเต็มไปด้วยเรื่องราวโศกนาฏกรรมของเหล่านางสนม และก็ข้ารับใช้จำนวนนับไม่ถ้วนเลย ที่ต้องมาจบชีวิตลงอย่างโหดร้ายทารุณ อยู่ภายในกำแพงวังแห่งนี้ เขาว่ากันว่าพลังงานความทุกข์ทรมานเหล่านั้น มันยังคงฝังแน่นตกค้างอยู่ทุกอณูของที่นี่ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่คนเล่าขานกันมากที่สุดก็คือ เสียงลากชุดผ้าไหมไปตามพื้น ทั้งๆที่หันไปดูก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย บางทีก็เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่ดังแว่วมาจากมุมมืดของวัง และที่น่าขนลุกที่สุดเลยก็คือ เงาของหญิงสาวที่ถือโคมไฟที่เดินล่องลอยไปตามระเบียงทางเดินในยามวิกาล มีจุดหนึ่งที่โด่งดังเป็นพิเศษเลยครับ เขาเรียกกันว่าบ่อน้ำต้องสาป คือตรงเนี้ยเป็นที่ที่พระสนมเจิน ซึ่งเป็นพระสนมองค์โปรดของจักรพรรดิถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม แล้วคนก็เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของท่านยังคงสิงสถิตอยู่ที่บ่อน้ำแห่งนี้ไม่ยอมไปไหน เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามานี้มันชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ประวัติศาสตร์ โศกนาฏกรรม และความทุกข์ทรมานของผู้คนมันได้ทิ้งร่องรอยทางวิญญาณที่ไม่มีวันลบเลือนเอาไว้ในเงามืดของกำแพงและตรอกซอยทั่วทั้งกรุงปักกิ่ง ทีนี้ก็เลยมีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องไปเดินเล่นในกรุงปักกิ่งตอนกลางคืนเนี่ย จะกล้าพอหรือเปล่าที่จะเผชิญหน้ากับเงาจากอดีตพวกนั้น ที่อาจจะยังวนเวียนอยู่ตรงไหนสักแห่ง